นะครับวันนี้เราจะมาเทสเหยื่อกันนะครับวันนี้เหยื่อที่ผมใช้คือกบหนุ่มคุงนะครับ นี่ครับดูให้ชัดๆครับกบหนุ่มคุงนะครับวันนี้ ครับกับล่องสวนนะที่มีส โดนแล้วครับ หนุ่มคุงครับกบหนุ่มคุง เป็นไงบ้างครับจะได้หรือไม่ได้ลุ้นกันนะ กลางร่องแล้วครับผม โดนแล้วครับโอ้รอดแล้วครับผม ดูกันนะครับชัดๆครับ นี่ครับกบหนุ่มคุงนะครับ โอ้โหเต็มปากเลยครับดูนะครับ ขี้เกียจปลดปลาอย่าใช้หนุ่มคุงนะครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วหนุ่มคุง กบหนุ่มคุงครับทำงานอีกแล้วครับผม ดูนะครับดูกันชัดๆนะครับ ชัดเจนไหมครับ ยอด ไปแล้วครับ ได้แล้วครับผมยางอย่างนี้ครับ